ขอลูกที่ไหนดี ขอแล้วได้จริงสำหรับผู้มีบุตรยาก วัดไหนดี วัดไหนดังเรื่องการขอลูก ขอยังไงถึงจะได้ ต้องเตรียมอะไรไปไหว้ และแก้บนยังไง แอดรวบรวมไว้ให้แล้วทั้งในประเทศและต่างประเทศมาฟังกันเลยจ้า ที่แรกวัดพระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ คนที่ไปไหว้ขอลูกก็มักจะไปไหว้ขอกับหลวงพ่อทันใจ เชื่อกันว่าไหว้ปุ๊บติดปั๊บ รวดเร็วทันใจ แถมวัดนี้ยังเป็นวัดเก่าแก่ คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่กว่า 1,400 ปีด้วย รับประกันความขลัง ส่วนใหญ่แล้วมักจะมาขอพร แบบมีกำหนดเวลา ประมาณ 3 เดือนก็จะได้ลูกสมใจตามที่ขอกับหลวงพ่อทันใจไว้ วิธีการขอลูก ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้ลูกภายในเวลา 3 เดือน และขอให้เด็กที่คลอดออกมาแข็งแรงอายุยืนเลี้ยงง่าย ถ้าสมหวังแล้วก็ให้กลับมาไหว้อีกครั้ง พร้อมนำพวงมาลัยดอกมะลิจำนวน 50 พวงขึ้นไปถวาย และสถานที่ยอดฮิตอีกที่หนึ่งคือวัดหลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร หลวงพ่อโสธรก็จะทำให้พรนั้นสำเร็จ ว่ากันว่าเด็กที่ขอกับหลวงพ่อโสธรจะเป็นเด็กที่ฉลาดและค่อนข้างธรรมะธัมโม แต่ข้อห้ามที่เคร่งครัด ห้ามตีห้ามด่า ห้ามเดินข้ามหัวเด็ก เพราะจะทำให้เด็กป่วยง่าย เมื่อได้ลูกสมใจปรารถนาแล้ว ควรพาเด็กมาไหว้ทุกปี รวมถึงขอให้เด็กมีอายุยืนยาว พร้อมฝากฝังให้หลวงพ่อช่วยดูแล วิธีการขอลูก จุดธูป3ดอก และกล่าวคำอธิษฐาน ขอให้ลูกที่มาเกิดเป็นเด็กเลี้ยงง่าย อายุยืนแข็งแรง เชื่อฟังพ่อแม่เป็นเด็กดี ใครเห็นก็เอ็นดู ถ้าจะบนให้บนด้วยละครรำหรือไข่ต้มขั้นต่ำ 99 ฟอง ที่ที่ 3 ศาลเจ้าพ่อเสือ เสาชิงช้า จะมีวันไหว้ขอลูกโดยเฉพาะ ชื่อว่าวันหงวนเซียว ตรงกับวันที่ 15 ค่ำเดือน 1 ตามปฏิทินจีนเท่านั้น และมีความเชื่อว่าแต่ละปีจะมีลิมิตด้วยว่าขอได้ปีละไม่เกินกี่คน เด็กที่ลงมาเกิดในแต่ละปีมีจำนวนไม่เท่ากัน ถ้าหากว่าหมดโควต้า บางคนอาจจะต้องรอขอใหม่ในปีหน้า ให้ผู้ขอสะสมบุญกันไปก่อน วิธีการขอให้พากันไปทั้งคู่ ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกัน กล่าวคำอธิษฐาน บอกชื่อนามสกุลอายุของตัวเอง และขอให้เจ้าพ่อใหญ่ประทานพร และประทานลูกให้เราทั้งสอง ถ้าสำเร็จจะมาขอบคุณท่าน ถวายสิงโตทำจากน้ำตาล สิงโตถั่วที่ทำจากถั่วสามารถหาซื้อได้บริเวณศาล พร้อมเตรียมเทียนแดง1คู่ ธูป3ดอก ส้ม หมู3ชั้น ดอกไม้เพิ่มเติม หรือแล้วแต่สะดวก พร้อมกับให้ฝ่ายชายเอารูปปั้นสิงโตที่ศาลกลับไปบูชาที่บ้าน ส่วนส้มก็เอามากินทั้งสองคน ถ้าได้ลูกตามที่สมหวังแล้ว ให้กลับมาถวายสิงโตอีกครั้ง และเพิ่มเป็น2เท่า มีความเชื่อว่า ถ้าถวายสิงโตถั่ว จะสามารถเลือกเพศของเด็กได้ ศาลเปิดตั้งแต่ 6 โมงถึง 24.00 น.ในวันง่วนเซียวเท่านั้น 4. วัดเล่งเน่ยยี่ เยาวราช ความเชื่อเรื่องแม่ซื้อที่มาช่วยดูแลและคุ้มครองเด็กเล็กๆ แม่ซื้อจะเรียกว่าม่าพัว ซึ่งองค์อาพัวจะเป็นเทพเจ้าอุ้มเด็ก จะอยู่ติดกับเจ้าพ่อเฮ่งเจีย และจะเปิดให้ไหว้แค่ช่วงวันที่ 1 ถึง 7 เดือน 7 ตามปฏิทินจีนเท่านั้น สำหรับการขอลูกที่วัดเล่งเน่ยยี่ ก็ให้จุดธูปขอพรไหว้ขอลูกตามที่ตั้งใจ หรือจะตั้งจิตอธิษฐาน แล้วค่อยเอาของมาแก้บนทีหลัง แล้วของแก้บนก็ได้แก่ ขนมทับทิมสำหรับเด็กผู้ชาย ขนมสามเหลี่ยมสำหรับเด็กผู้หญิง ของไหว้อื่นๆ เช่น ไข่เป็ดต้มย้อมสีแดง กิ่งทับทิม หมูต้ม ทอง เปเด็ก ผ้าห่อตัวเด็ก ของใช้เด็ก เป็นต้น ถวายแล้วลาไปใช้ต่อได้ 5. วัดโพกรุงเทพ นอกจากพระนอนที่วัดโพ จะดังในเรื่องการขอพรเกี่ยวกับความรักแล้ว พระยืนหรือพระพุทธโลกนาถที่วัดโพ ก็มีชื่อเสียงด้านการไหว้ขอลูก ใครที่อยากไปไหว้พระขอลูก พระพุทธโลกนาถเป็นพระเก่าแก่ สมัยอยุธยาว่ากันว่าเจ้าจอมแว่น สนมเอกในรัชกาลที่หนึ่งก็ได้มาไหว้ขอลูกที่นี่ และได้สมความปรารถนา ทำให้พระพุทธโลกนาถมีชื่อเสียงด้านการขอลูก วิธีการขอลูกเตรียมของถวาย ได้แก่ ธูป เทียน กล้วย มะพร้าว และไข่ต้ม ตามจำนวนที่ศรัทธา ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้มีลูกตามที่ตั้งใจ และกำหนดเวลาว่า ขอให้มีภายใน 3 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปี จากนั้นก็ลาเอาของไหว้กลับไปกินที่บ้าน ถ้าเกิดว่าได้ลูกตามที่ปรารถนาแล้ว ก็ให้กลับมาไหว้ท่านบ่อยๆ หรือพาเด็กมาไหว้ ให้ท่านช่วยคุ้มครอง และขอให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ต่อจากนี้แอดมินจะพาลงใต้ วัดพระมหาธาตุ วรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช ขึ้นชื่อเรื่องไหว้พระขอลูกเช่นกัน วัดนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพวย พระแอด หรือพระสังกัจจายนะ เป็นพระที่มีรูปร่างอุดมสมบูรณ์ ใครที่ไปขอพรเกี่ยวกับเงินทอง ครอบครัว หรือขอลูกก็มักจะสมหวัง ในตู้กระจกที่ตั้งข้างๆทั้งหมดนั้น คือรูปเด็กที่พ่อแม่หลายๆคนมาขอพรแล้วสมหวัง เมื่อได้ตามที่ขอแล้วก็เอารูปเด็กมาวางไว้เพื่อเป็นการบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครองนั่นเอง วิธีการขอลูก ตั้งจิตอธิษฐานกราบขอพร เหมือนการไหว้พระขอลูกตามปกติ เมื่อได้ลูกตามที่สมหวังแล้ว ให้นำรูปถ่ายของลูกไปใส่ไว้ในตู้กระจกที่อยู่ใกล้ๆ หลังจากขอพรกับพระแอดแล้ว จากนี้เราจะเดินทางไปขอลูกที่ต่างประเทศกัน มาดูกันเลยจ้าว่ามีที่ไหนบ้าง วัดแรก วัดหลินซาง เจียงซู ประเทศจีน ต้องปักหมุดวัดนี้เอาไว้เลย เป็นวัดเก่าแก่และมีความสวยงามมากๆ คนที่อยากขอลูกก็มักจะไปไหว้พระขอลูกที่นี่กัน สำหรับไฮไลท์ของวัดนี้ต้องไปขอพรกับพระสังกัจจาย เป็นพระสังกัจจายองค์ใหญ่ มีเด็กๆห้อมล้อมเยอะแยะมากมาย ว่ากันว่าถ้าได้ไปไหว้ที่วัดนี้ เด็กที่คลอดออกมาจะเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดและไหวพริบดี วิธีการขอลูกตั้งจิตอธิษฐาน บอกชื่อนามสกุลวันเกิด พร้อมขอให้มีลูก หลังจากนั้นนำเอามือมาลูบเป็นวงกลมที่ท้องของพระสังกัจจาย แล้วก็เอามือลูบที่รูปปั้นเด็กที่ปีนป่ายอยู่บริเวณนั้น ปิดท้ายด้วยการเดินวนขวา3รอบ รอบพระพุทธรูปก็เป็นอันเสร็จ การแก้บนก็คือพาเด็กมาไหว้ พร้อมบอกกล่าวว่าเป็นเด็กที่ไหว้ขอพรมา เท่านี้ก็เรียบร้อย และที่ต่อไปมาที่ฮ่องกงกัน เจ้าแม่กวนอิมอ่าวรีพับเบย์ฮ่องกง เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนมักนิยมไปไหว้ขอลูกกันมาก เพราะเดินทางง่าย ที่ฮ่องกงมีวัดเจ้าแม่กวนอิมอยู่หลายวัด และวัดยอดฮิตคือที่อ่าวรีพับเบย์ ชื่อวัดชินหัว โดยที่วัดจะมีให้ไหว้ทั้งเจ้าแม่กวนอิมและพระสังกัจจาย วิธีขอลูกให้ไหว้ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิม โดยการตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ขอให้มีลูกและไหว้พระสังกัจจายต่อ มีความเชื่อว่า ถ้าอยากขอเด็กผู้ชายให้ลูบท้องด้านซ้าย แต่ถ้าอยากได้เด็กผู้หญิงให้ลูบท้องด้านขวา ถ้าบนไว้ว่าจะเลิกกินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต ก็จะส่งผลให้พรที่ขอได้ผลเร็ว หลังจากที่ได้ตามที่ขอ ก็ให้พาเด็กๆมาไหว้บ่อยๆ ปิดท้ายกันที่ประเทศญี่ปุ่น วัดโคโตคุอิน ที่พลาดไม่ได้คนที่ไหว้ขอลูก ก็มักจะไปไหว้พระใหญ่ ไดบุญสึ ที่ขออะไรก็มักจะได้สมความปรารถนา พระใหญ่ไดบุญสึเป็นพระพุทธรูปที่ทำมาจากสำริดทำให้มีองค์พระเป็นสีเขียว มีความสูง 13 เมตร องค์พระพุทธรูปใหญ่เป็นอันดับ2ในประเทศญี่ปุ่น วิธีการขอลูกตั้งจิตอธิษฐาน บอกชื่อนามสกุลพร้อมวันเกิด และขอพรตามที่อยากได้ สำหรับใครที่กลัวลืมว่าต้องไปแก้บนที่ไหนบ้าง ก็อย่าลืมจดไว้นะคะ ถ้าจะให้ดีก็เลือกแค่วัดใดวัดหนึ่งเท่านั้น เชื่อกันว่าลูกที่เกิดมามักจะเป็นเด็กที่ฉลาดเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งทางใจ
ขอให้ FC และผู้ฟังทุกท่าน สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา